อยู่ที่ไหนแล้วเขาเข้าใจเราในสิ่งที่เราเป็น เราเป็นอย่างเงี้ย คนนั้นเข้าใจเราแสดงว่าโอเคเขาเข้าใจเราแต่ถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเราคือมันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่พื้นที่ของเราเนาะ มันคงไม่ใช่พื้นที่ของเราแต่วันนี้ถ้ามีคนบอกว่าเข้าใจเรารู้แล้วเราเป็นแบบไหนเราเป็นยังไงแล้วรับสิ่งที่เราเป็นได้เราเป็นบ้านะ เราเป็นบ่วงนะเราเป็นสีมหาโพธิ์นะเราเป็นคนไม่เต็มนะเธอ บางวันเราก็ ใส่วิกกันเถอะ <laughs> บางวันเราก็ต้องทำงานหาเงินเราทำได้ทุกอย่างนะเธอ เราอาจจะไม่มาดแมนเหมือนใครอื่นแต่ว่า เราจริงใจแน่นอน รักเดียวใจเดียวแน่นอนอันนี้พูดถึงว่าคนอื่นที่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จุดประสงค์เรามัน เป็นคนใส่ใจทำงานอยู่แล้วเรา งานความจริงใจ ควบคุมตรงนี้ ก็ยังย้ำอยู่ว่าเราไม่ใช่คนรักมาดแมนไม่ใช่คนหล่อไม่ใช่คนโก้ไม่ใช่คนเท่แต่เราคือคนน่ารัก จบ เราคือคนน่ารักเพราะเราชมตัวเอง อ่ะ กลับบ้านครับ ผมจะกลับบ้าน ไปอาบน้ำคืนนี้มีนัด บ้านดาราหมื่นล้าน ปักผมไหมทุ่มหนึ่งใครจะรอดูผมบ้าง1 ทุ่มใครจะรอชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าไปหาใคร บ้านดาราหมื่นล้านรอบนี้ไปแบบไหนเนาะไปซอกซอยไหนเนาะ เราไม่ใช่คนหล่อเด้อบอกไว้ก่อนเราไม่ใช่คนที่ เราไม่ใช่คนมาดแมน เพราะเราผิดหวังกับคำว่า มีคนคนหนึ่งเคยบอกว่า เราไม่มาดแมน เราก็เลยบอกว่า มาดแมนว่าจากอะไรอ่ะ ว่าจากหน้าตาดี ว่าจาก มาดเท่หรอ ไม่ได้ว่าจากความจริงใจไม่ได้ว่าจากความซื่อสัตย์ไม่ได้ว่าจากความ รักหรอไม่ได้ว่าจาก ทำมาหากินหรอหรือยังไง วัดจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกนี่หรอ ไม่รู้มันก็เลยถามหาว่าวัดอะไรเนี่ยนะพี่
วัดเทพ
วัดจากอะไรทีนี้วัดเทพสอนยังไง
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่า วัดจากไหนความหล่อความมาดแมนแต่สำหรับเรา เราก็ทำงานนะเราก็เลี้ยงดู ได้หมด ดีด้วยซ้ำ เงินเยอะเงินน้อยก็ไม่ได้เกี่ยวกับมาดแมนหรือเกี่ยวยังไงหรือใช้ความยังไง แต่เราขยันนะเราหาเงินเก่งนะ เราหาเงินตลอด24ชั่วโมงนะและที่สำคัญเงินเราเข้าธนาคารตลอดนะ อันนี้พอจะทดแทนความมาดแมนได้ไหม เราจะออกแนวตุ้งติ้งนะเธอถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราเป็นแนวตุ้งติ้ง ก็ว่าได้เราก็ยอมรับว่าออกตุ้งติ้งอยู่เราก็ตุ้งติ้ง เราก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละ มันก็ไม่รู้จะพอได้หรือเปล่า แต่ยาดมเราไม่มีขายนะเธอ ไม่ต้องไปตามหานะ ไม่มีขายนะ <laughs> วันที่10กว่าเขาจะมีขาย ความรักแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับคนสองคนในเมื่อคนสองคนตกลงกันได้มันก็ตกลงกันได้แหละพี่น้อง แต่ว่าตกลงกันแล้วมันบอกคือตกลงนี่ตี ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้เลย มันก็จะอีกแบบหนึ่ง กรมสมบัติอะไรนี่ พี่ตุ๊ก ถ้าแบบเขามีอยู่แล้วเราไม่ต้องเสียค่าออกแบบครับถ้าแบบเขามีแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเราออกแบบใหม่โดยที่เราดีไซน์ตามเราต้องการก็จะเสียค่าออกแบบประมาณ 60,000 ถึง 100,000 ครับ เราก็เลยจะไปเสริมจมูกนิดหน่อยเพราะเราเผื่อเราจะมาดแมนมากขึ้น <laughs> เราอยากได้จมูกเหมือน พระเอกเกาหลีเราก็เลย หาเวลาว่างแต่เวลาว่างเราไม่มีเลยเราทำงานเนี่ยเธอ มันติดที่เราทำงานเยอะเราใส่ใจงานเยอะเราก็ไม่ค่อยได้ไปแบบว่า คือเราไม่ได้ใฝ่ อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากงานเราอาจจะ ประมาณนั้นแหละ ไลฟ์พรุ่งนี้ก็รอนะ พรุ่งนี้ผม น่าจะไลฟ์สดอยู่ครับ รอช่วง ไลฟ์ช่วงไปกินข้าวกันครับพรุ่งนี้มีเบส คำสิงแล้วก็มีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับนัดกันพรุ่งนี้ นัดกันมื้ออื่นครับ โงเฮงดีแล้วจะกลับไปอาบน้ำก่อน ชอบเวลามัดผมข้างหน้าดูดีเท่ขอบคุณนะครับ ฝากดูแลน้องเบสด้วยนะ ได้ครับผมดูแลตลอดอยู่แล้วเวลา เจอกันอะไรเงี้ย take care อยู่แล้วครับวันนี้ก็ซื้อกระเป๋าไปให้นางด้วยล่ะ วันนี้ก็ซื้อกระเป๋าให้คนละใบ วันนี้ผมซื้อ กระเป๋าเงี้ยให้คนละใบมีคนได้ดูคลิปปะ ให้พี่เจนนี่หนึ่งใบแล้วก็ให้ เบสหนึ่งใบนะครับผมซื้อแบบนี้เมื่อวานนี้ไปเดินเซ็นทรัลก็เลยเอ้า เป๋าสวยจังอะไรเงี้ยก็เลยซื้อ เบสใบหนึ่งเบสสีดำ อยากได้บ้างอะบอส ผมก็ไปเจอโดยบังเอิญนะ ไปพ่อโดยบังเอิญพี่น้อง มันเอาเข้าไงไม่รู้ไอ้ตัวเนี้ย เขาเอาเข้ายังไงไม่รู้ ผ่าตัดหัวใจบ่ต้องใช้ยาชา แค่เจ้าบอกลาไอ้กะชาไปทั้งใจ ติดตามขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผม ทำยังไงไม่รู้เนี่ย อ๋อ ถ้าใครได้ดูคลิปอันนี้ ผมเอาไปให้ พี่เจนหนึ่งใบแล้วก็ เบสหนึ่งใบ เชียร์อยู่นะขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันมาที่อะไรนะโรงเรียนน้องยูจิน เมื่อนี้ไปรับยูจินพี่น้อง มันเดี๋ยวไปรับยูจินมา ไปรับยูจินกับเจนนี่พี่เจนนี่พี่เจน คุณเบส ยังไม่ได้ลงภาพเลยไปรับหลานมาเมื่อนี้ มีรูปคู่ไหมมีครับเราจะลงให้ดู ลงรูปดีกว่าลงรูปดีกว่า ลงรูปดีกว่า ถ้าเธอใจบ่ต้องใช้อาชา แค่เธอบอกลา แล้วก็ชาไปทั้งใจ พี่เจนกวนเวอร์ลงแต่ละคลิปพี่เจนแบบ ปั่นเวอร์ รอฟังเพลงเรา เนี่ย ผมต้องไปหัดร้องเพลงเราอีกโอ้ my god พระเจ้าช่วย ยาดมหมดแล้วเหรอบอสหมดแล้วครับ หมดแล้วครับพี่น้องปองไปชูคูชูโก แค่เจ้าบอกลา นักร้องในค่ายเต็มอย่างเต็มแล้วครับ น้องเบสไปไหนน้องเบสกลับแยกทางแล้วครับ เบสไปถ่ายละครครับ เบสถ่ายละครวันนี้เขาจะไปใกล้พระเอกแล้ว ป้า สิจะไปจอบได้พี่น้อง มันจะไปเลิฟซี่เลิฟหยังกันไปเนาะ ไปเลิฟทรงเลิฟซีนเนี่ยเนาะ ส่วน หาเลิฟซีนเลิฟหยัง ไก่พระเอกพระหยังเนาะ ตามไปกองถ่ายได้ไหมนี่เอา ตามไปกองถ่ายได้ไหม ไปนั่งเฝ้า เบียดเบียดอย่างงานตี ผมก็มีค่ายเพลงอยู่นะครับคุณจะบอกมาเฝ้าน้องเบคำสิงก็ไม่ได้ เผื่อพ่อเขามาเตะปากไงล่ะ ถือว่าได้เป็นคู่โชคกับมัน <laughs> อีแออีแออีแอ ผมเลิกงะผมนัดกินข้าวกับพี่กับโอ้ย ไม่ได้พูดไม่ได้ห้ามพูด ลงรูปแล้วครับ FC ใครอยากไปดูรูปนะครับ ชิดิน ชิดินชิดินชิดิน ฟิวเจอร์แล้วนี่นัตตี้
เนี่ย
เอาเขาขึ้นมาฟังนี่
ทางใหม่
หรอ
เออรถมันติด
แล้วอันนี้ไปไหนนี่
ไปบ้าน
เข้าตอนนี้เหรอ
เข้าทางนี้ก็ได้
หรอ
เออมัน GPS มันเปิดทางใหม่เข้าอีกแล้ว
จริงดิ
ลองดู เดี๋ยวรอบหน้ามาฟิวเจอร์ก็ ทางนี้เลย คือว่าเส้นหลังบ้านถ้ามันสอดฟิวเจอร์ได้
มันไปทางนี้เหรอ
มันหลังบ้านเขามันสอดฟิวเจอร์ได้อีหลี
จังหวะเยวาถั่ว
จริงๆนะ
แต่ว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์มาได้เลยนี่
แม่น เป็นทางใหม่ ไม่รู้คือกัน
โทรไปโทรมา
จะไปยังนี่
ไปแล้วเนี่ย
พี่น้อง
อันนี้คือไลฟ์เหรอ
ใช่ เอาอันนี้คือเปลี่ยนชุดเหรอ
ได้เปลี่ยนฉันอยู่
อ่า
แล้วก็รับโทรศัพท์เฉยเลย <laughs> อีกแล้ว
อีกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงติดกระดุมก่อน ทำเมินทำเมินสไตล์เดิม ทำเป็นแบบเออไม่มองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เปลี่ยนชุดอยู่จังหวัดก็ได้ดอก
ตอนเธอโทรมานั่นคือเพิ่งออกจากห้องน้ำค่ะก็เลยรับไม่ทัน
อ๋อ ทั้งอาบน้ำทั้งเปลี่ยนชุด จังสีละพี่น้อง
ไม่ใช่มันร้อนมากอ่ะไม่ร้อนหรอ
ร้อนอยู่รู้สึกว่าอยากจะอาบน้ำกลับไปจะอาบน้ำเพราะว่า รู้สึกว่าเหนียวมากไม่อาบน้ำเราเนี่ย
จริงเนี่ย
ไม่อาบน้ำหรอ ไปเหรอ
แต่ว่าทิ้งหน้ากับผมไว้ไง
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ไปลืมหน้าใหม่เหมือนเดิม
ได้แล้วแต่งใหม่
ง่ายหรอพี่น้องจะไปแล้วไปถ่ายหนังเด้อไปถ่ายละครเด้อ
จ้ะ
วันนี้มีฉาก love scene ไหมนี่
ไม่มี
อ๋อเหรอไม่จะรอดูเบื้องหลังแหม
โอ๊ย โอ๊ยไม่มีค่ะ
โอเคโอเค
ยังไม่ love scene เนาะยังไม่ตอนจบรอตอนจบก่อน
อ๋อ นึกว่ามีจะได้รอดู
อยากจะ love scene เหมือนกันแต่ว่ารอตอนจบก่อน
ผมอยาก love scene นะคะ
ทำไมฉันดูเป็นคนแบบนี้เนี่ย อ๋อเปล่าค่ะเป็นคนแบบนี้ถ้าจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ โอเคเอา enjoy enjoy at work จ้า
บายบาย
bye
บาย
เขาขี่มอไซค์มาได้อยู่แต่เราขี่รถใหญ่ไปบ่ได้
ขอให้มีความสุขกับการทำงานจ้ะ แล้วไปไหนนี่
ครับ
เอามันไก่เหรอ
ทางมอไซค์ตัวนั้น จีพีเอสมันบอกมา
อ๋อมึงออกมามึงมาแบบมอเตอร์ไซค์บ่นี่ กูบอกแล้วว่ามอเตอร์ไซค์เรามาขี่มานี่ได้กูบอกแล้วไง แต่ว่าเรามาไม่ได้มอเตอร์ไซค์เรามาได้
จีพีกับพามาทางมอไซค์ ครับ
อันนี้คือไปทางไหนตอนนี้
ไปทางเดิม
ว่าแล้
บ่เบิ่งแล้ว
วเส้นทางใหม่ล่าสุดไกลกว่าเดิม เส้นทางใหม่ที่ไกลกว่าเดิมเลย
มันก็บ่บอกได้ว่าเป็นทางมอไซค์เป็นให้ไปอย่างเดียว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้1 ทุ่มมาเจอกันไลฟ์สดนะคะประมาณทุ่มหนึ่ง ไปบ้านพี่เอ้าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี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  ห้ามพูด สู้สิกี่พวกหลายไปสั่งมาหลายหลาย
หิวข้าวแล้วตอนนี้
นั่นไงหน้าหมู่บ้านไง ไปกินแพ็คบันไดกันเดี๋ยวมากินแบบ บุฟเฟ่เบื่อ เอาวันนี้ขับรถกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เธอขับรถกลับบ้านไม่ใช่เหรอวันนี้
เนี่ย
ต้องพักผ่อนเด้อ หรือนอนกินแล้วนอนบ่
นอนไหนก็ไปงาน
อ๋อ
เสร็จกี่โมง
ชั่วโมงหนึ่งบอนี่กินตอนนี้ก็ได้ยุออก6 โมงครับอยู่ เด อ สิริหัดร้องเพลงเล่าพนะพี่น้อง เพลงเรา ไม่เคยแล้วเราไปร้องอะไรก็ต้องมาร้องโอ้มากกว่าชีวิตฉัน ฝึกเพลงเราก่อนนะครับ
นานนานที่เรามองตากัน ในแววตาคู่นั้นเหมือนเธอไม่มั่นใจ เธอสงสัยเรื่องใดสายตาของเธอบอกว่าเธอไม่